สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีโฮโลนะคะหรือว่า MadamPee Horo Channel ใน YouTube นะคะคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะชาวธาตุลมค่ะก็จะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลกุมมิถุนหรือว่าเมถุนนะคะวันนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแม่หมอจะพยายามบอกทุกครั้งนะคะว่าการอ่านเนี่ยเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะหรือว่าการอ่านแบบทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนั่นเป็นเรื่องปกติของการดูดวงแบบแรนดอมนะคะฉะนั้นก็คำแนะนำที่เกิดจากกองไพ่กองนี้นะคะสามารถเอาไปใช้ได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆที่ต้องตัดสินใจแนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นการดูดวงส่วนตัวแทนนะคะมันจะได้คำตอบหรือคำทำนายที่ แม่นยำแล้วก็ใช้ในการวางแผนชีวิตได้ชัดเจนมากกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าวันนี้เราจะพูดถึงในหมวดของการงานการเงินโชคลาภและสุขภาพนะคะส่วน part ถึงความรักเนี่ยแม่หมออาจจะแยกเป็นอีกจุดหนึ่งไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การงานกันดีกว่าค่ะในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
สำหรับ part
สำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะมีแนวโน้มมากๆสำหรับใครนะคะที่ทำอยู่ในองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โปรเจกต์เพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างชิลๆนะคะ อาจจะเหมือนเคยทำอยู่ในช่วงทำงานหนักมาก่อนอะพอวันนึงเหมือนแบบมันอยู่ในจุดที่แบบปล่อยไหลแล้วว่าอะไรจะเกิดก็เกิดไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องใส่ใจกับ อะไรมากเกินไป เหมือนตอนนี้คุณ คือแม่หมอแค่รู้สึกว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ชาวธาตุลมนะคะในเดือนกันยายนนี้คุณอาจจะมี plan ที่จะ ออกจากงานแล้วไปอยู่ที่อื่นหรือคุณกำลังจะไปแล้วอาจจะไปสมัครไว้แล้วแล้วสรุปก็คือได้แล้วคือหรือบางคนเนี่ยก็ย้ายรกรากตัวเองเพื่อไปอยู่ต่างประเทศก็มีนะคะเหมือนในหัวเนี่ย มีคิดเรื่องของการไปต่างประเทศนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนตัวคุณเองก็รอเงินอยู่ หรือบางคนถ้ายังทำงานอยู่นะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานที่จะทำนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่โปรเจกต์มันใหญ่ มากๆคุณก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะมีความกังวลใจ แต่เท่าที่แม่หมอเห็นเนาะซึ่งถามว่าคุณกังวลใจขนาดนั้นไหมก็ไม่หรอก เหมือนกับคุณก็พยายามแบบว่ามองให้มันดูแบบว่าสบายๆมากที่สุดเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่แบบหนักหน่วงมาแล้วตอนนี้เหมือนคุณไม่ได้คิดที่จะแบบ เครียดหรือซีเรียสกับมันขนาดนั้นนะคะ มองว่าเหมือนแบบถ้ามีคนเข้ามาให้ทำงานหนักๆอ่ะคุณก็จะพยายามไม่ได้สนใจอะไรมากแล้ว สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นอาชีพอิสระนะคะในเดือนกันยายนนะคะอาจจะมีงานเข้ามาแต่ว่ามันจะยังไม่ได้อยู่ในภาวะที่อู้ฟู่หรือว่ามีงานจนทำให้คุณแบบงานล้นมือขนาดนั้นนะคะเป็นช่วงของการพักผ่อน มองว่าในเดือนกันยายนนี้มีแนวโน้มที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้โฟกัสที่งานมากนักแล้วก็หาเวลาไปเที่ยวเหมือนคุณจะพยายามหาเวลาไปเที่ยวเพื่อที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นการ relax ตัวเองหรือ balance ชีวิตให้กับตัวเองนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเคยอยู่ในจุดที่ผ่านการทำงานหนักมาก่อนแล้วนะคะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่าได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับได้ออกไป พักผ่อนดูแลตัวเองนะคะมองว่าการงานเนี่ยสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะคะมองว่ามันก็ยังเรื่อยๆอยู่ส่วนคนที่แบบคิดจะออกจากงานมองว่าอ่ะการตัดสินใจของคุณอ่ะถือว่าค่อนข้างถูกแล้วอาจจะไปเจอองค์กรที่แบบให้เงินมากกว่าก็แนะนำให้รีบไปในทันทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องการเงินสำหรับชาวราศีธาตุลมกันการเงินสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะบอกเลยว่าในช่วงประมาณต้นเดือนนะคะหรือว่าประมาณครึ่งเดือนแรกนะคะคุณค่อนข้างจะหมดไปกับเรื่องของการเดินทางนะคะชีพจรลงเท้าสุดๆเลยเหมือนเงินเนี่ยส่วนใหญ่หมดไปกับการเข้าสังคมไปพบปะพูดคุยไปเจอเพื่อนนะคะเหมือนกับการไปเนี่ยมันเป็นการไปเหมือนแบบไปเพื่อ
มาต่อกันที่เรื่องนะคะ
connection บางอย่างไปเพื่อผลประโยชน์บางอย่างหรือบางคนเนี่ยก็มี หมดเงินไปกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือว่าการติดต่อสื่อสารหรือการเจรจาในเรื่องของงานนะคะ มองว่าเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไพ่ก็ขึ้นว่าเหมือนแบบ มันหมดเงินไปกับการเดินทางแต่ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็มีโชคจากการเดินทางเช่นกันอาจจะเป็นโชคแบบปุบปับกระทันหันนะคะ ในเรื่องของการเดินทางการได้เงินมาอาจจะได้มาแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่ทำธุรกิจหรือพยายามอยากจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนกันยายนก็มีแนวโน้มที่คุณจะขยับขยายได้เช่นกัน แต่อาจจะต้องดูให้แน่ใจนะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างยังหมุนเงินหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งนะคะคุณก็มีแนวโน้มที่จะรอดไปได้อย่างที่คุณต้องการนะคะอาจจะเหมือนกับไม่ได้ถึงกับมีเงินเก็บมากแต่ว่าเงินมันจะมีเข้ามาตลอดแล้วมันก็ออกไปตลอดเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆมันก็เลยจะส่งผลในเรื่องของการเสียเงินให้กับตัวคุณด้วยนะคะซึ่ง อันเนี้ยมันส่งผลไปถึงเรื่องว่าถ้าคุณพักผ่อนไม่พอพักผ่อนน้อยอาจจะมีผลกับเรื่องของอุบัติเหตุหรือสุขภาพทำให้คุณต้องถึงขั้นแบบเสียเงินเพิ่มเติมได้อันเนี้ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของสุขภาพแล้วก็โชคลาภกันสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะมาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะในเดือนกันยายนนะคะตัวคุณเองค่ะมีแนวโน้มที่จะ มีภาวะในเรื่องของความ depression บางคนเนี่ยเคยมีภาวะในเรื่องของโรคซึมเศร้าต่างๆหรือว่าภาวะแบบ เครียดจนนำพาไปสู่ เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้ารู้สึกไม่ดีอยากให้รีบไปพบจิตแพทย์นะคะเพราะว่ามันอาจจะส่งผลในเรื่องของการทำงานได้นะคะนอกจากนี้ตัวคุณเองค่ะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่มาจากการเดินทางในระยะสั้นๆหรือบางคนเนี่ยเป็นเหมือนกับ คุณเดินทางบ่อยอ่ะพอคุณเดินทางบ่อยปุ๊บคุณพักผ่อนไม่พอพอพักผ่อนไม่พอปุ๊บมันก็เลยไปส่งผลในเรื่องของ อุบัติเหตุหรือสุขภาพได้ซึ่งอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะและนอกจากนี้ค่ะใครที่ทำงานเป็นทีมนะคะก็ สิ่งที่แม่หมอเห็นคือสุขภาพเนี่ย มันอาจจะมีเหตุให้คุณต้องเสียเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิ่งที่อยากให้แก้เคล็ดหรือให้ไปทำเนี่ยก็คือให้ไปหาซื้ออุบัติเหตุที่เป็นแบบว่า อุบัติเหตุแบบจ่ายทุกเดือนหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยในเรื่องของการแก้เคล็ดในเรื่องของอุบัติเหตุได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีการเสียเงินในเรื่องของสุขภาพได้ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อง ลมกันนะคะ โชคลาภนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากผู้หญิงนะคะหรือว่าคนที่แก่กว่ามีดวงเป็นนารีอุปถัมภ์นะคะบอกเลยว่าชัดมากๆบางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะคะจากผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่คุณแม่ใครมีแฟนแก่กว่า มีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภจากแฟนของคุณนะคะบอกเลยว่ามีโอกาสได้แน่นอน ถ้าดูจากไพ่นะจริงๆแล้วคือเหมือนกับตัวคุณเองอ่ะไม่ได้มีดวงในเรื่องของโชคลาภเท่าไหร่แต่ว่า ช่วงเดือนกันยายนเนี้ยคนที่มีแฟนแก่กว่าก็หรือว่าเจ้านายที่เขาดูแก่กว่าคุณมากๆก็มีโอกาสที่เขาจะมาอุปถัมภ์คุณหรือว่ามีแนวโน้มที่ดวงของเขาเนี่ยจะช่วยเกื้อหนุน คุณในเรื่องของโชคลาภได้นะคะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะทั้งทุกเรื่องเนาะยังไงก็แม่หมอก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจนะคะยังไงแนะนำติชมกันได้ตลอดนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็เข้าไปที่ Line Official ได้ไปติดตามช่องทางอื่นๆของแม่หมอได้เลยไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ TikTok YouTube หรือว่าแฟนเพจก็มีเหมือนกันยังไงก็ไว้กลับมาพบกันใหม่เดี๋ยวไปติดตามใน part ความรักของแต่ละธาตุกันต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ